มาพบกับร้านผมนะพี่กับร้านตี๋ลำโพงซิ่งครับผม วันนี้นะครับผมเพิ่งจัด ทีมงานผมนะครับพี่นะครับเพิ่งพัฒนา class D ตัวใหม่มานะพี่เป็นตัว Turbo X นะครับผมตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าอะไหล่เกาหลีทั้งตัวนะพี่ประกอบโรงงานบ้านผมนะ <coughs> อะไหล่เกาหลีทั้งตัวนะพี่ปกติไส้อย่างนี้ผมบอกได้เลยนะพี่ว่าต้องมี30,000นะครับผมแต่วันนี้ร้านผมจัดให้นะครับพี่ถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งนะครับพี่พร้อมประกันอีก6 เดือนนะครับกับราคาเพียง 15,000 บาทนะครับผม 15,000 วัตต์ 5,000 บาทนะพี่นะครับตัวนี้เป็น class D นะพี่ 7,000 วัตต์นะครับผม 7,000 วัตต์เต็มๆนะเทอร์โบนะพี่ยี่ห้อผมนะครับนะ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูไส้กันเลยครับพี่นะครับ ไส้ตัวนี้นะพี่ผมบอกได้ว่าแม่งหนักคอมากนะครับดูส่วนแรกพี่ดูเทอร์ลอยครับดูมัดไฟอะพี่มัดไฟใหญ่โคตรโคตรนะพี่ใหญ่โคตรโคตรนะให้ดูมัดไฟคู่แนวเกาหลีนะตัวนี้ผมจัดให้เป็นวงจรแนวเกาหลีนะพี่ซื้องานผมเนี่ยร้านผมงานไทยอ่ะแต่ว่าคุณภาพเท่างานอเมริกาเท่างานเกาหลีนะพี่ดูครับมัดไฟสี่มัดมัดไฟสี่มัดอย่างใหญ่นะพี่ไม่ใช่มัดไฟเล็กสี่มัดนะครับผมมัดไฟใหญ่สี่มัดนะครับพี่ตัวนี้ตัวแข็งพี่ผมบอกได้เลยว่าขับ10ได้12ได้10นิ้ว4ดอกได้สบายนะครับผม นะฮะแล้วมีคาปาเล็กอีกเป็นปรับอะพี่ดูนะแล้วพี่ดู phase ดู phase ดู phase ภาคขยาย phase ดู phase phase ตัวนี้เป็น phase ใหญ่นะพี่ดูได้ phase ใหญ่นะครับผมงานสวยๆ phase ใหญ่นะตัวนี้ อะไหล่แดงทั้งตัวนะพี่บอร์ดแดงนะครับผมดูสายฟงสายไฟ ตัวนี้ผมใช้สายไฟเกรดดีนะพี่ High Performance ทุกตัวนะพี่ทุกเส้นนะครับ High Performance ทุกเส้นนะพี่ตัวนี้ แล้วพี่มาดู capa ตัวนี้นะพี่2 4 6 8 10 12 capa 12ตัวก็จริงแต่ว่าอยากให้กล้องดูอ่ะ capa เป็น200โวลต์อ่ะไม่รู้เห็นป่ะดูดิ ไหนแป๊บนึง capa 200โวลต์อ่ะเห็นป่ะเนี่ย อ่ะดูตรงนี้ตัวนี้ชัดป่ะ อ่ะผมดูให้ นะครับ capa ตัวนี้นะพี่เป็น capa 200โวลต์นะพี่เป็น capa 200โวลต์นะบอกให้ว่า capa 200โวลต์น่ะ แรงจริงพี่ตัวอื่นแค่160โวลต์นะตัวนี้เป็น capa 200โวลต์นะครับนะครับแล้วก็ดูไส้ยาวๆเลยพี่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับตัว delay นะพี่ดูตัว delay ครับ นะฮะป้องกันการช็อตครับพี่ป้องกันการช็อตนะครับผมทำให้เวลา power เรามันจะตัดมันจะไหม้เนี่ยมันจะมีตัวนี้คอยชะลอนะครับผมทำให้มันไม่ช็อตนะพี่นะครับป้องกันนะครับพี่ตัวใหญ่ๆเลยนะพี่ผมอยากให้ดูนะครับภาคขยาย output input ใหญ่หมดนะพี่ตัวนี้นะครับภาคขยาย output input ใหญ่หมดนะพี่แรงเท่างานเกาหลีแน่นอนผมว่าเผลอๆแรงกว่าดูจากไส้นะพี่นะครับ ตัวนี้นะพี่งานนี้นะผมจัดให้เต็มที่นะพี่ 15,000 บาทนะพี่ 15,000 บาทนะครับผมใครสนใจนะพี่ inbox นะขับ10ได้4ดอก12 4ดอกได้สบายนะครับตัวนี้15นิ้วยังได้นะพี่ตัวนี้ดูนะครับขั้วแบตให้ดูขั้วแบตนะฮะงานสวยๆพี่งานสวยๆเลยนะครับ ประกันให้อีก6 เดือนนะพี่กับราคา 15,000 บาทนะครับใครสนใจ อยากลั่นทักได้เลยนะครับผมตี๋ลำโพงซิ่งจัดให้แน่นอนครับผมดูแล้วกดไลค์กดแชร์ขอคนละ1คอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับนะไปแล้วพี่สวัสดีครับ